นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ หลังจากที่ฝนตกนะครับ ลอยมาถ่ายนิดนึงนะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ เราก็กางผ้าใบ ข้างหลังตรงนี้นะครับ นี่ก็บริเวณ ที่ ท่านที่นั่งชิวก็ เดินทางกลับ นะครับ เราก็คงจะอยู่ต่อ ท่านที่นั่งชิวก็ น่าจะพากันกลับ นะครับ รู้สึกว่าตรงขอบด้านบนจะมีการเสียหายอยู่นะครับ เพราะว่าลมพัดแรงแล้ว ตรงมุมข้างบนมันแหลมนะครับ เราเตรียมการไม่ทัน ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวก็จะไปซ่อมแซม ครับ ตอนนี้ฝน เบาลงแล้วนะครับ จะมีลมนิดหน่อย นะครับ